ตดบนเนาะ ตดบนนี่เอาอยู่นี่ไปวิ่นนี่ เพิ่มเลขเก้าเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นี่วินสามตัวสองตัว เอาเฉพาะเลขติดสองกับสาม ติดสองกับสาม สองสามเก้าสองห้าเก้าสองหกเก้าสามเจ็ดเก้า ก็อยู่ประมาณนี้เอาเลขเก้าเข้าไปวิ่นนำสามตัวบนมีหกตัว
ครับ
สามตัวบนนี่นี่
ครับชุดนี้ชุดต้นบน
แต่ เอ่อชุดต้นบนแต่อันนี้บ่ได้อันนี้แค่ตัดออกมาคือ
ครับ
ตัดออกมาแค่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
สองสามห้าหกเจ็ด
สองสามห้าหกเจ็ดเก้าเพิ่มเก้าอีกตัวป่ะครับปู
อ่าสองสามห้าหกเจ็ดเพิ่มเก้า
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใน ชุดต้นเต็ม ต้นเต็มนี่ ห้าสองเก้าหกสาม เจ็ด
ครับ
ศูนย์ดับบน
ครับ
ชุดต้นบนนี่นี่สามตัวบนเห็นว่าอังคาร
ครับ
สามศูนย์แปดเห็นว่า
ครับผม
อาจารย์ดับสี่ล่าง ดับเจ็ดบนเห็นว่าเจ็ดล่างสี่ล่าง อ่าดับหกบนบ่มีหก
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่นชุดชุดเต็มคือสามศูนย์แปดอาจารย์ให้สามศูนย์เจ็ดเห็นว่า
ครับ
อ่าชุดโตดเนาะบัดงวดนี้ บนดับศูนย์ สี่ดับล่างเจ็ดดับล่าง แต่ว่าเจ็ดบ่ได้ดับบนก็เอาแค่ศูนย์ออกก็ได้ เจ็ดสามหกเก้าสองห้านี่เดี๋ยวก็อยู่ในนี้
ครับ
เนาะ
อืมครับผม
เต็มสปีด
ชุดนี้เป็นชุดตารางที่ว่าตัวเลขแต่ละวันที่ออกมันบ่ครับปู
แมนแต่ละวันที่ออกออกในนี้ทั้งหมด
ครับ จับจับใส่ชุดโต๊ดได้เล่นบ่ครับปูครับ
แมนเลย บนล่างไม่มีพลาด
อ่าครับผม
งวดที่แล้วพลาดว่าสันล่างกันยังออกศูนย์สามเป็นว่าสันนี่เด้ศูนย์สามนี่เด้บนศูนย์แปดนี่เด้
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ทุกอาทิตย์ทุกงวด
ค่ะ
แต่หลายตัว
ค่ะ
อ่าโอ้ยคันเฮาสิไปเรียกสลากต้องขายหน้า ก่อนสิขายหน้าต้องไปซื้อหน้าพร้อม
ครับ
ซื้อหน้าซะก่อนจังได้ขาย เอ้าก็สันมันบ่มีหน้าขายเด้ต้องซื้อซะก่อน
แม่นอยู่ครับผม จั่งสิขายทองก็ต้องซื้อทองก่อน
<laughs> เอา
<chuckles>
สูตรล่างเดินดี
ครับ
สูตรล่างเดินดีนะ ดูไปพร้อมๆกันและสรุปพร้อมๆกันสูตรล่างเดินดีนี่
ครับ
ครับ
อาจารย์ก็ให้เน้นไปที่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองห้าเนาะ
ครับ
เอาอันนี้สูตรไม่เคยพลาด เกือบสองปีเลยดินี่ แต่งวดนี้ถูกใจใครมั่งเอ่ย เอาเฉพาะตัวนี้ อันนี้คือบนอันนี้คือล่างนี่
ครับ
นี่คือล่าง อันนี้คือบน
ค่ะ
ส่วนอันนี้คือเลขในกรอบถ้าหลุดในกรอบนี้ยากที่จะถูกหวย ถ้าหลุดในกรอบนี้นะยากที่คนที่ถูกหวย
ครับ
อ่าแต่คัดเน้นออกมาแล้วได้แค่นี้ เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
แล้วก็
จับเอา
ครับแถวด้านบนนี่มีสิทธิ์มานำกันบ่ครับปู
ด้านบนดีกว่า
ครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม
หน่อยหน่อย
อ๋อ
แทบแทบไม่มีสิทธิ์จะมาแค่ตัวเดียว
ครับ อืม
จับประกบเขาล่างเลยนี่
ครับ
ข้างล่างก็ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสามสองสี่สองห้า
ครับ อืม
ก็มันก็เขาตั้งแต่ล่างนี่เห็นบ่ศูนย์ห้าเห็นบ่
ครับ
ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองห้าเห็นบ่เขาตัวตัดอาจารย์
ครับ ครับศูนย์ศูนย์นี่บ่ดับบ่ครับปู
ชุดเต็มมัน ศูนย์นี่ดับบน
ดับบน
ดับบนนี่เด้ดับบนนี่เด้
อ๋อครับ
ดับบนก็เหลือแค่หนึ่งกับเก้าแล้วนี่ไปจับใส่
ครับ อืม
ศูนย์ดับบน อันนี้คือตารางไม่พลาดเอามาดูประกอบได้
ครับ
อ่านี่เอา เนี่ยสองกับสามมาตัวหนึ่ง ถ้าสองกับสามมาอย่างสี่สิจับใส่หยังเอานี่นี่เด้ ก็ง่ายๆอย่างนี้ล่ะจับใส่บ่ยาก จับใส่เห็นเห็นหลวดนี่ สองกับสามมาตัวหนึ่งเนาะ ตารางบนมันมีแค่เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ดับแล้วมันบ่
ครับ
มันก็มีแค่บนนี่นี่ บน ก็มีเก้า กับหนึ่ง สองกับสามก็เก้าสอง หนึ่งสอง เก้าสาม หนึ่งสาม เดี๋ยวไปดูใส่สูตรดับ แต่อาจารย์คงจะเน้นให้ตัวนี้ตัวเดียว เจ็ดสองเป็นรองนะเจ็ดขึ้นมาเจ็ดมันอยู่ในสูตรนี้ เจ็ดขึ้นมาก็ยังมีเจ็ดสองมาติดอีกอ่ะ นี่ก็ได้เห็นว่านี่
ครับ
แต่วิ่งล่างห้า ลองเจ็ด เจ็ดอยู่หลักสิบ งวดที่แล้วแปด สองแถวนี้ แถวนี้จะเป็นแถวบนแถวนี้จะเป็นแถวล่าง งวดที่แล้ว บนสามศูนย์แปดนี่บนเห็นบ่ แถวล่างล่างออกอย่างสามศูนย์เนาะ
ครับ ล่างออกสามศูนย์ครับ
สามศูนย์ค่ะ
สามศูนย์มันอยู่พี่อ่าอยู่พี่
ครับ
งวดก่อนโน้นมันจะอยู่ตรงตารางงวดนี้ พฤหัส เนี่ยเลขเจ็ดมาจากไหนที่อาจารย์ยกเจ็ดสองมานี่มาจากสูตรนี้แหละเนี่ย
ครับปู ครับ
เพราะเจ็ดอยู่หลักสิบล่าง แล้วก็ห้าห้านี่นี่เห็นไหมมันพฤหัสมีห้าอยู่แล้วและสูตรบวกลบคูณหารข้างขึ้นข้างแรมห้าแล้วก็สองเห็นไหมมันเคยออกนี่สามศูนย์ ก็เลยได้ห้าสองแต่มัน
ครับ
ตัด ตัดตัวชนดับชนอะไรแล้วมันได้ห้าสองไม่ใช่ว่าตารางนี้นะแต่นี่คือเลขเรียงลำดับเฉยๆคือสองนี่มีที่มา
ครับปู
สองนี่มีที่มาคือหนึ่งสองสาม คือเอาแปด ออกสามศูนย์แปดเนาะ เอาแปดบวกสามได้สิบเอ็ดได้หนึ่งสองสาม ก็เนี่ยสองหนึ่งดับ สามไปบนเนี่ยสองลงล่างก็จับได้เงี้ยห้าเจ็ดเนี่ย ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสองสูตรพิชิตความรวยนี่ได้ห้ากับสี่เนาะยกมาห้ามาห้าเจ็ดห้าสองสองเจ็ดเอาล่าง
ครับ ครับเล็กวิ่งปูนี่เล็กวิ่งเงินล้านมาครับผม
เลขวิ่งเงินล้านนะเลขห้านี่ตัวเดียวนี่เลขห้านี่ตัวเดียว
ครับ วิ่งล่างวิ่งห้าวิ่งเงินล้าน
วิ่งล่างวิ่งห้าตัวเดียว
ครับผม
ข้างบนข้างบนยังไม่สรุปเพราะว่าสองตัวนี้เด่นเท่ากัน
ครับ
แต่อาจารย์ก็ให้ละละเจ็ดสองกับสามเก้าเนาะ
ครับ
เออเอา
อ๋อถ้าวิ่งเงินล้านนี่คือวิ่งเลยวิ่งหาล่างเนาะปู
ตาม วิ่งหาวิ่งหาวิ่งเงินล้าน
ครับ
สูตรศูนย์สามนั่นแหละ สูตรศูนย์สามนั่นแหละ สูตรพิชิตความรวย
ครับผม
อันนี้บนเดินดีนี่ไงตัดออกมาแล้วนี่บนเดินดีนี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ก็มาจาก
ครับ
ตารางนี้เด้เนี่ยมาจากตัวนี้เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เนี่ย ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เนี่ยเออ
ครับ
แต่อาจารย์ก็นี่ไงเน้นให้แล้ว นี่ไง ชุดเดียว แต่เลขถ้าเลขหลุดกรอบไม่มีสิทธิ์ถูกนะข้างบนนะ อันนี้เป็นแนวทางใครแนวทางมันเนาะ
ครับ
ก็อาจารย์ก็ให้เน้นตัวนี่แหละสามเก้าเก้าสาม ก็มีเท่านั้น
คือบน ครับเน้นตัวเดียวเล่นมาครับปู
ตัวเดียว
เก้าสามสามเก้าโอ้ครับ
ใช่ สามเก้าสามสามสามเก้าอาจารย์เอาไว้เอาไว้อยู่เด้อยู่ใน
และชุดล่าง ชุดล่างปูได้สรุปบ่ครับสรุปไว้บ่ครับชุดล่าง
ชุดล่างสรุปแล้ว ชุดล่างสรุปแล้วนี้
อ๋อครับผม
สรุปแล้วเด็ดๆมีแค่นี้
แคปเอาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
อืมเท่านั้น
ครับผม
อ่า
ครับ
ห้ากับเจ็ดมีโอกาสมานำกันบ่ครับผม
มา
มานะครับ
ห้ากับเจ็ดเด่นด้วยห้าตัวเดียวมันจะเป็นหาสองนะตามสูตรอาจารย์นะ
ครับปู
ครับผม
ชุดล่าง
ตาม
อ๋อปูปูฟันให้หาเจ็ดบ่ปู มีหาเจ็ดหาสองเจ็ดสอง
ห้า ห้าสอง
ครับ
ห้าสอง
ปูว่องไงนะครับผม
ห้าสองเน้นเน้นห้าสองตัวเดียว
ครับ
ตัวนั้นตัวรอง
ครับ
ห้าสอง
วิ่งเงินล้านนะครับวิ่งวิ่งล่างนะปูครับ
วิ่งล่าง
เน้นหาตัวเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับผม
ห้าตัวเดียว เดี๋ยวบน
ครับ
บน สามเก้า แล้วก็ สามเจ็ดสอง หกสามเก้า
คือเขียนหกสามหกครับปู่
หกสามหกจั่งซั้นบ่ปู่
อ้าว เออ
หือ
น่ะ
อ๋อ
สามหกหรือสาม
เอากลับหัวอีก
สิบ่ออกซะ
เก้าปู
แล้วบัดนี้
บ่น้อ
โอ้ย
ครับ อ๋อ
อืม
<laughs>
หก สาม เก้าเออนี่ค่อยถูก
ครับ
อืม
กลับหัวซะเนาะพี่น้องบัดทีนี้
กลับหัวซะน้อ
หกสามเก้า
<laughs>
<chuckles>
เออมันก็มีตัวเดียวที่อาจารย์ให้ก็คือสามเก้า
ครับผม
อ่ะเก้าสาม
เด่นบนชุดเดียวนะครับผม
อ่าเด่นบน
ครับ
เนี่ยก็รองก็คือเจ็ดสอง
ครับ
เนี่ยก็แค่นั้นเองคือเจ็ดนี่ไปเด่นบนเนี่ยว่าแม่นเด่นล่างเจ็ดสองนี่
ครับผม
ครับปู
เพราะฉะนั้นห้าเจ็ดนี่ก็ ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งอันนี้แน่นอนกว่าห้าสอง
ครับ หาสองนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะปูเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
และเจ็ดสองนี่ปูที่ติดไว้รางน้ำกันบ่ครับ
ข้างบน เจ็ดสองติดกันไว้เพื่อหาสลากสักใบหนึ่ง
ครับผม
ซื้อล่างลุ้นบนไง
ครับ
พอออกเลขออกล่างแล้วถ้าเรายังผิดหวังอยู่ก็มาลุ้นสสามตัวบนเด้
ครับ
เออมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะ อันนี้คือบนนี่คือล่าง
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเลขในกรอบเนาะกับเบิ่งกันตาม
ครับปู
เบิ่งกันตามเขาเรียกว่าแนวทาง
สามตัวบนนะปูเนาะ
อ่า
เน้นให้หางเดียวสามสามเก้าด้วยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ
สามสามเก้า
ครับผม
เก้าสามสามนำเด้อ
ครับเก้าสามสามน้ำ
เอออาจารย์อาจารย์ลืมตัดให้ตัวรองก็มียังยังมีตัวนี้อยู่เด้อ
ครับ
สามสาม
ครับ
เนี่ย เด่นสุด ถ้าเด่นจริงๆคือตัวนี้ไม่ต้องกลับ แล้วก็ตัวรองคือตัวนี้ อันนี้เด่นเด่นรอง นี่ก็เด่นรอง แบบไม่ต้องกลับสูตรอาจารย์เลยคือตัวนี้เด้อคือตัวนี้เลยตัวตรงเนี่ย
อืม สามเก้าตัวเดียว
อ่า
สามสามเก้า
อ่าเนี่ย
ครับผม
เนี่ยคือตัวตรงที่อาจารย์
เอาแคปเอาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นความชอบของอาจารย์เนาะอันนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
นิมิตว่าไปเที่ยวกองสลาก
ครับ
เทวดาถาม เออเขากำลังจัดงานกันหลายกำลังบวงสรวงกำลังจัดงานกันแบบเต็มเลยในกองสลากนิมิตเมื่อคืน
ครับ
อากาศก็เย็น
ค่ะ
เทวดามาถามว่าพระคุณเจ้ามาทำอะไรโอ้ยไม่ได้มาทำอะไรอาจารย์เห็นเตรียมงานจัดงานฉลองอะไรกันนี่มีทั้งบายสีมีทั้งเตรียมงงเตรียมงานเทวดาว่ากำลังเตรียมงานครบรอบ เนี่ยงานที่จะถึงนี้เตรียมงานกันไว้ก่อนก็เลยว่าเอาไม่ได้นิมนต์พระติว่าสันไม่ได้นิมนต์อ่ายังไม่ถึงวัน อ่าเทวดาว่าเอาทำไมพระมาเที่ยวกองสลากกันเยอะจังเลยมาบ่อยกันจังว่าสันเทวดาว่า
<laughs>
ก็เลยว่าเอาไม่รู้อาจารย์เพิ่งจะมาว่าสันอาตมาเพิ่งจะมาสงสงสัยพระนี่จะมาเอาเลขดินี่เพิ่นว่าเฮ้ยเทวดาพระยังมีความโลภอยู่แล้วอาตมาก็เลยห่วยว่าสิมาถามเรื่องเลขเนี่ยก็เลย <laughs> เทวดาบอกว่าพระยังมีความโลภอยู่แล้วว่าสันก็เลยถามว่าครบรอบอะไรจะจัดงานครบรอบอะไรในกองสลากนี่
ครับ
เทวดาเพิ่นว่าครบรอบตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจะครบรอบในวันพระใหญ่นี่คือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชานี่ครบรอบแปดสิบเอ็ดปีว่าสัน
ครับ
เอ้าแล้วกองสลากออกเลขรางวัลวันที่สิบหกกองสลากไม่ได้ออกดีว่าสันวันเทวดาว่าออกเหมือนเดิมอ่าแต่เราจัดงานครบรอบอ่าแปดสิบเอ็ดปีเนี่ยในวันที่สิบหกวันมาฆะใหญ่วันพระใหญ่ครบรอบแปดสิบเอ็ดปีก็เลยถามว่าครบรอบอีหยังแปดสิบเอ็ดปีเทวดาว่าสันโอ้พระคุณเจ้านี่ก็ยังสงสัยอยู่เหรอว่าสัน พุทธศาสนานี่ในประเทศไทยเรานี่เราเริ่มจัดงานตั้งแต่ปีพศสองสี่เก้าเก้าเพิ่นว่าสันเพิ่นเว้ากัน อ่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าครบรอบแปดสิบเอ็ดปีในวันที่สิบหกเอ่อวันมาฆบูชาก็เลยว่าอ๋อกองสลากออกเหมือนเดิมเนาะว่าสันเออก็เลยคุยกันถามกันมาที่นี่เพิ่นก็ว่าก็เลยถามเพิ่นว่าไม่นิมนต์พระหรือว่าสันถึงวันงานวันพระใหญ่โอ้ยเทวดาจัดงานเนาะเฮาก็เฮาก็ไปเที่ยวแล้ว
ค่ะ
มาว่าทำไมปัจจุบันนี้พระมาเที่ยวกองสลากเยอะจังเลยมาบ่อยๆเพิ่นว่ามาเป็นประจำเลยว่าซั่นเอ้าเฮาก็คือมาผู้เดียวเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นคือว่าพระมาเที่ยว
อืม
<laughs> เพิ่นสิคิดว่าเราสิไปขอเลขก็ได้เพิ่นก็คุยกันเนาะก็เว้านิมิตสู่กันฟัง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อว่าครบรอบแปดสิบเอ็ดปีในวันมาฆะอ้าวก็เป็นแนวทางเสริมครบรอบแปดสิบเอ็ดปีเอ่อสองสี่เก้าเก้าโอ้จัดมาหลายปีได้แปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กว่าปี
แคปไปได้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เออเออ
ครับ แนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับผมหรือปูซีหาครับผมวิ่งเงินล้านครับวิ่งล่างตัวเดียวครับ
ต้อง ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งได้ไปขึ้นเงินแน่ๆได้ไปขึ้นเงินกองสลากแน่ๆ
วิ่งหาได้ครับผมเลขวิ่งเงินล้าน
สาธุค่ะ
ครับผมครับและคู่เด่นล่างครับหาสองคู่เด่นครับหาเจ็ดเจ็ดสองเป็นตัวร่องเด้อครับผมย้ำเลขวิ่งเงินล้านครับวิ่งล่างวิ่งหาตัวเดียวเท่านั้นครับส่วนแนวทางบนครับสามตัวตรงสามสามเก้าครับผมเน้นหางเดียวสามสามเก้าครับอย่าลืมเก้าสามสาม
<laughs> เออเอา ถ้า ถ้าเอฟซีสิถามหาที่ว่าเก้าสองศูนย์สามหรือแปดสามแปดสองที่ออกมาก็นี่ละ
ครับ
อันนี้สูตรพิชิตเงินล้านเนาะที่เราทำบ่อยๆที่ว่าตัดตัดแต่นี้
ค่ะ
ครับผม
เราไม่ได้เรียบเรียงสูตรเนาะเพียงแต่
ค่ะ
ครับ
ตัดเลขในกรอบแล้วก็ยกมาก็เลยยังไม่เห็นสูตรเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แต่สูตรทุกคนก็เห็นมาแล้วล่ะเอาไปคิด
ครับ
ค่ะ
เองก็ได้ตัวนี้แหละ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เออไปคิดเองก็ได้ตัวนี้แหละสูตร
บนครับปูเน้นให้ตัวเดียวคู่เดียวเท่านั้นครับสามเก้าเก้าสามเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ
อืม เนี่ย เอาไปเบิ่งก็ได้
ส่วนตัวร่องครับเจ็ดสองและก็สามสามครับ
อ่าเนี่ย
ครับคลิปนี้สำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นค่ะ ปูเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสุดท้ายนี้แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อค่ะถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะเนาะค่ะพบพอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูสวัสดีค่ะ